สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม วันนี้ก็เลยแวะออกมา ไร่นาสวนผสมของเฮานะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงก็ เย็นสบายดีครับผมนี่ วันนี้ก็เลยแวะออกมาให้อาหารปลาเนาะครับผม เหลือบ่เนาะครับปลาเฮาหนาวบ่เนาะครับ เบิ่งนี่ครับผม หนาว หนาวบ่เนาะครับนี่ครับ นี่ไหมครับ พาเพื่อนๆเอากลับมา ชมไร่นาสวนผสม มาให้อาหารปลาเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณจีครับผม สวัสดีนะครับผม มื้อนี้ก็มาแวะมาให้อาหารปลาครับ มื้อนี้ก็ลอง ไล่ แนวนอนเนาะครับผม ครั้งแรกเนาะครับ ลองเบิ่งครับผม ครั้งแรกที่ ไล่แบบแนวนอนเนาะครับ วันนี้เลยพาออกมา ให้อาหารปลาครับผม มีหอดปลาดุกครับ โตย่างไงเลยครับ ปลาดุกกับปลานิ่นครับนี่ ปลาเห็นแตะปากครับ เห็นไหมครับ ย่างไงเลย มาให้อาหารปลาครับมื้อนี้ ออกมายามมื้อแลงนะครับ ผมสิพามาเบิ่งไกลๆครับผม บรรยากาศ ยามแลง มีลมจักหน่อยเนาะครับ นะครับ ได้ยินเสียงลมบ่ครับผม มีลมจักหน่อยหนึ่งเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยลอง ไล่แบบ แนวนอนเบิ่งเนาะครับ พากัน มากิน อาหารแล้วครับนี่ครับ เพียบเลยครับ มากินเยอะพอสมควรครับ ท่าทางน่าจะ น่าจะหิวแล้วครับนี่ นี่ครับผม ท่าทางเขาน่าจะหิวนะครับ สวัสดีครับ คุณเศรษฐี สวัสดีครับผม มื้อนี้ออกมาหน้าครับ มาให้อาหารปลาครับผม ไล่แบบ แนวนอนเนาะครับ ลองไล่แบบแนวนอนเบิ่งเนาะครับว่าสิ อันนี้บ่ว่าสิไล่ได้ ว่าสิไล่ได้บ่เนาะครับผม เบิ่งแล้วก็ได้อยู่ครับแต่ก่อนนี่สิไล่บ่ได้เด้ครับแต่ก่อนนี่ ลองเฮ็ดเบิ่งแต่ก่อนนี่ ลองเบิ่งแล้วก็ บ่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แต่บัดนี้ก็เลย ลองเบิ่งใหม่เนาะครับผม ปรากฏว่าไล่ได้ครับผม แนวนอนครั้งแรกเนาะครับนี่ครับ พอเต็มเต็มเลยครับ แต่ว่าก็ดีเด้ครับนี่ พอหลายอยู่ครับ บรรยากาศ เบิ่งแล้วก็ กว้างขวางดีนะครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกหนอนครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ พามา ชมบ่อปลาครับ มาให้อาหารปลาครับมื้อนี้ สู้ๆนะครับผมขอบคุณครับคุณลูกหนอนครับผม ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนครับ ตอนนี้ก็พามา ให้อาหารปลาครับ นี่ครับผมเพียบเลยครับ พามาให้อาหารปลาเนาะครับ ล่องไหลแบบแนวนอนเบิ่งครับ ว่าจะได้บ่นะครับผม ครั้งแรกเด้อครับนี่ครับ ครั้งแรกเที่ยแรกเลยเด้อนี่ครับ ที่ไลฟ์แบบแนวนอนนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ก็ แนวตั้งอย่างเดียวนะครับ แต่วันนี้ก็เลยอยากลองดูครับผม แต่ว่าก็จะ ไม่นานนะครับ น่าจะสักสิบห้านาทีครับ ลองดูว่าไลฟ์ได้ไหมนะครับผม เพียบเลยครับพากัน มากินอาหารเนาะครับ มื้อนี้ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเข้ามาทักทายครับผม เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับมื้อนี้ก็ พามาชม บรรยากาศสระน้ำบ่อปลาของเฮาเนาะครับ พากันมากินเพียบเลยครับผม ขอบคุณนะครับผมที่เขามารับชมเขามาทักทายครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่คอยมาให้ กำลังใจอยู่ทุกๆครั้งนะครับผม มื้อนี้กับพาเพื่อนๆออกมา ที่ไร่นาสวนผสมนะครับ มาเบิ่งปลาเนาะครับ ยังเหลือบ่นอครับหนาวๆนี่ <laughs> มื้อนี้ก็เลยได้มาให้อาหารเขานะครับ พากันมากินเพียบเลยครับ ท่าทาง น่าจะหิวแล้วครับ พูนครับ ย่างหลายเลย พากันหิวเสร็จแล้วครับ ย่างหลายเลยครับ พากันมาออกกินอยู่นี่ ลอง ลองไลฟ์แบบแนวนอนดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะ มีการตอบรับแบบไหนเนาะครับผม มื้อนี้ก็เลย ลองเบิ่งนะครับขอบคุณ พี่ยูนะครับผมที่ ช่วยส่งช่วยเสริมนะครับผม ช่วยให้กำลังใจ ทุกๆครั้งนะครับที่ ลงไลฟ์หรือว่าที่ขึ้นไลฟ์หรือว่าลงคลิปนะครับผมก็ขอบคุณ ทีมงานของพี่ยูด้วยนะครับผม พาเพื่อนๆมาชมบ่อให้อาหารปลาเนาะครับผม พากันมากินเพียบเลยครับ คุณครับ ซ้ำจึมคึมอยู่ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาเนาะครับ เพียบเลยครับนี่ พากันหิวแห้งอยู่เด้อครับผมว่านี่ พากันมากินเพียบเลยครับคุณ <laughs> นี่ครับผม ซ้ำจึมคึมอยู่ อยากปิ้งปลาครับเนี่ย อยากปิ้ง อยากปิ้งปลาเด้ครับ แก้หนาวเนี่ยก็น่าจะไม่นานนะครับผม น่าจะทักทายกับเพื่อนๆสัก สิบห้านาทีนะครับ นี่ครับผม ห้องให้อาหารปลานะครับ เพียบเลยครับ ดูดอกมะม่วงก่อนครับผม ดูดอกมะม่วงก่อน ดอกมะม่วง ยามแลงเนาะครับ กำลังเป็นดอกเพียบเลยครับ ดอกมะม่วง กำลังเป็นดอกเพียบเลย มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาฉีดยาเพื่อป้องกันแมลงกินดอกของเขาเนาะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิมาฉีดยาอีกครับผม เพื่อที่จะป้องกันเนาะครับผม มักมากินดอกของเขาเนาะครับ พากันมากินดอกเนาะครับ ยามมื้อแลงแบบนี้เราก็เลยต้องมาฉีดยาป้องกันไว้เนาะครับผม นี่ครับ เริ่มที่จะเป็นหน่วยน้อยแล้วครับนี่ครับ เริ่มที่จะเป็นหน่วยน้อยแล้วครับนี่บรรยากาศยามแลงทุ่งนาบ้านเฮาเนาะครับ ไร่นาสวนผสมเนาะครับผม ว่าจังไดน้อครับทางนี้พากันมากินเบิดไปนี่ <laughs> มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสออกมาเนาะครับ มาจอบเบิ่งว่าหนาวบ่ครับอยู่ในน้ำนี่ หน้าหนาวนี่ หนาวเป็นบ่เนาะครับ หน้าหนาวเขาหนาวหรือเปล่าเนาะครับผม ลองลองดูนะครับผม แนวนอนนะครับ ลองดูว่า จะมี เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะครับ นี่ก็ เริ่มที่จะค่ำแล้วนะครับผม เริ่มค่ำแล้ว เริ่มที่จะค่ำแล้ว ว่าจะหดน้ำ ต้นไผ่จักหน่อย แต่กับฉีดยา เพื่อป้องกัน แมลงจาก แมงสร้างเนาะครับ พากันมามักกินดอก มะม่วง แตะก้อนหนานี่เฮาบ่ได้ฉีดยาป้องกันเนาะครับ พากันมากินเพียบเลยครับ แตะก้อนหนานี่เฮาบ่ได้ฉีดยาป้องกันไว้เนาะครับ พอฮอดยามแลงนี่ แต่ละยอดแต่ละยอดนี่สองโตสามโตครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ ไม่เห็นนะครับตอนนี้ ยังไม่เห็นครับตอนนี้ ยังไม่เห็นสักตัวครับตอนนี้ แมงสางเนาะครับ แมลงสางเขามักมากินเนาะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเนาะครับ ยังไม่เห็น แต่ว่าแตะก้อนนี่ พากันมาเต็มเลยครับ นี่ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ขอบคุณคุณเศรษฐีนะครับ ขอบคุณคุณลูกหนอนนะครับผม ขอบคุณคุณจีนะครับ ที่เข้ามาทักทายครับผม และเพื่อนๆที่อยู่ด้านบนนะครับผมที่คอย เข้ามารับชม คอยสนับสนุนอยู่ทุกๆครั้งนะครับผม และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือทีมงาน พี่ยูนะครับที่ช่วยส่งช่วยเสริมช่วยดันเนาะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมเข้ามาทักทายครับผม วันนี้ก็พามาชม บรรยากาศตอน ไกล้ค่ำนะครับ ที่ไร่นาสวนผสมของเรานะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ